โอ๊ย มื้อนี้คุณครูก็ให้การบ้านยากโพดน้อ เราไปถามหลวงพ่อบ่
ฟุกเอิ้นหลวงพ่อแหน่ฟุก
หลวงพ่อครับ หลวงพ่อ หลวงพ่อนิมนต์นะครับ
เออ ว่าจั่งใดน้อลูกๆนักเรียน
อั่น มื้อนี้แหมหลวงพ่อ คุณครูให้การบ้านมา คุณครูบอกว่า อั่น เบญจศีลนั่นน่ะ มันแปลว่าอิหยัง
โอ้ เบญจศีลคือหยังวะติ
แม่นจ้า
อ่ะ เบญจศีลนี่ก็ง่ายๆตรงตามตัวเลยก็คือว่าเบญจะนี่แปลว่าห้าเนาะศีลก็คือศีลก็คือร่วมกันก็คือว่าศีลห้านั่นเองเนาะลูกเนาะ
อั่น แล้วข้อหนึ่งฮอดข้อห้านี่มันมีอิหยังแหน่ล่ะหลวงพ่อ
อ๋อ เดี๋ยวหลวงพ่อสิอธิบายสู่ฟังอ่ะศีลข้อหนึ่งนะก็คือว่าปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ก็คือว่าเป็นศีลที่อ่างดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนาะอ่าเฮานี่สิบ่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตต่างๆทุกชนิดเลยอันใดที่มีชีวิตเนาะและศีลข้อที่สองก็คือว่า อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะครับก็คือว่าเป็นศีลแห่งการเว้นจากการลักทรัพย์เนาะห้ามไปลักขโมย แม้ว่าสิเป็นเงินบาทสองบาทเนี่ยเจ้าของเขาบ่ให้อนุญาตนี่เราก็จะไปเอาเนาะศีลข้อที่สามก็คือว่า กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิก็คือศีลแห่งการละเว้นประพฤติผิดในกามนะครับอ่าก็คือว่าผิดลูกผิดเมียนี่แหละบอกง่ายๆเนาะอย่าไปหาเล่นสู้เล่นกิ๊กเล่นกักเนาะอ่าศีลข้อที่สี่ก็คือว่ามุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิก็คือว่า
อืม
<coughs> ศีลแห่งการเว้นจากการพูดเท็จนะครับพูดปดนั่นแหละเนาะศีลข้อที่ห้านะก็คือว่าสุราเมรยมัชฌัปปมาสถานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิก็คือศีลที่เว้นจากการดื่มสุราหรือของมึนเมาต่างๆนานานี่นะลูกอ้าวจำไว้เด้อศีลห้าก็มีตามนี่ละ
อ๋อ อีหล้ารู้แล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นสิเอาไปบอกคุณครูดอกจ้าหลวงพ่อ
อ้าวเจริญพรลูกๆทั้งหลาย
สาธุจ้า
นี่คือความวุ่นวายนะคะ เบื้องหลัง
มาฉันจัดอีกอันฉันเอาสามก็ได้
เอาสามมาเอาสามมาเออเอาหนึ่งขึ้นข้างบนเอาหนึ่งขึ้นข้างบนเออ
แกเออ